แป้งอรจิรา เผยเรื่องที่ไม่เคยพูดเปิดตัวลูกชายคนโตพี่ชายของน้องเลอา หล่อมาก มีภาพออกมาเรียกน้ำย่อยให้ได้เห็นกันไปแล้วสำหรับนางเอกสาวแป้งอรจิรากับการถ่ายภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา โดยมีสามีนักธุรกิจชาวต่างชาติไลโอเนลลี และลูกสาวน้องเลอา แต่ที่ทำเอาสะดุดตาสุดๆ คงเป็นภาพที่มีหนุ่มหล่อร่วมเฟรมอยู่ในนั้นด้วยซึ่งหลายคนก็ได้แต่ตั้งข้อสงสัยว่าเขาคือใคร ล่าสุดแป้งอรจิราได้ควงสามีไอโอเนลลีมาเปิดใจเป็นครั้งแรกผ่านช่อง YouTube แพงอนชีตอนเปิดตัวพี่ชายเลอาที่นี่ที่แรก พาดูความน่ารักของ Singaporean cute boy Momster อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ซึ่งแป้งอรจิราได้เผยว่า คลิปนี้แป้งจะพาทุกคนมาพบกับอีกหนึ่งสมาชิกของครอบครัวแป้งกันค่ะ เขาคือหนุ่มสิงคโปร์สุด cute ที่พ่วงฐานะพี่ชายของเลอาด้วยนั่นก็คือพี่ลูคัส พี่ชายสุดน่ารักที่ห่วงน้องเลอาแบบสุดๆเลย และคลิปนี้เราจะมาพูดกับพี่ลูคัสกันแบบเจาะลึก เพื่อให้ทุกๆคนได้รู้จักเขากันมากขึ้น รวมถึงได้เห็นความน่ารักของพี่ลูคัสกันค่ะ และถ้าใครที่อยากทำความรู้จักกับพี่ลูคัสกันแล้ว เราไปดูความน่ารักของเขาในคลิปนี้กันค่ะ ก่อนหน้านั้นยังไม่เคยพูดถึงลูคัส เพราะไม่มีโอกาสรอบนี้ มีโอกาสมาอยู่เมืองไทยสามอาทิตย์ มีเวลาทำกิจกรรมมากขึ้นหลายๆคนก็อาจจะเห็น ทางด้านลูคัสได้ย้อนเล่าความรู้สึกหลังทราบว่า กำลังจะมีน้องสาว ตกใจตอนนั้นผมอยู่สิงคโปร์วันหนึ่งพ่อผมก็โทรมา ลูกมีน้องสาวแล้วนะ พ่อเพิ่งแต่งงานเองไม่ได้คิดมาก่อนไม่ทันตั้งตัว เจอกับน้องเลอาครั้งแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารู้สึกยังไงตัวเล็กมากห่ออยู่ในนั้น แต่คิดว่าน้องน่ารักมาก คิดว่าอาจจะสนุกก็ได้ที่มีน้อง ผมอยากเป็นพี่ชายเท่ๆให้เลอาหลังๆมาน้องเริ่มคุ้นหน้าผมผมก็เล่นกับน้องมากขึ้น ประเทศไทยอาหารดีกว่าสิงคโปร์เยอะเลย ผมชอบที่พ่อพาผมไปทานร้านเด็ดๆหลายที่อร่อยกว่าที่สิงคโปร์เยอะ เลยงานอดิเรกตอนนี้ ผมเพิ่งเริ่มเล่นกีตาร์มาประเทศไทยก็อยากเล่นกีตาร์มาก ซึ่งพอถูกถามว่ามีแฟนหรือคนที่ชอบหรือยังลูคัส ก็มีอาการเขินพร้อมตอบว่าเป็นเรื่องซับซ้อนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไม่ได้เป็นแฟนกันแต่ก็เหมือนทำทุกอย่างเหมือนเป็นแฟนกัน แต่ไม่มีสถานะแฟนอย่างเป็นทางการต้องใช้เวลา ทำเอาแป้งอรจิราถึงกับตกใจและพูดว่าเด็กสมัยนี้มี situationship แล้วคืออะไร ส่วนสเปคที่ชอบคือ ชอบผู้หญิงน่ารักสวยนิสัยดีตัวเล็กตาโตพูดเก่ง จากนั้นไลโอเนลลีคุณพ่อได้เผยว่า ไม่ได้สนใจผู้หญิงที่เขาชอบเท่าไหร่ แต่ผมสนใจว่าตอนนี้ชีวิตของลูกเป็นยังไง ตอนนี้เส้นทางชีวิตลูกอยู่ตรงไหนผมจะได้สนับสนุนเขาถูก